The 106th hour.
ที่ตลาด At the market. สวัสดีค่ะ กีและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพีช พรุ่งนี้เป็นวันศาสตร์จีนแล้วที่บ้านพีชไหว้ไหมคะ
ไหว้ค่ะ เดี๋ยวพีชต้องไปซื้อของที่ตลาดด้วยค่ะ กี่ละคะ ซื้อของสำหรับไหว้หรือยัง
ยังเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวกิไปเดินซื้อของที่ตลาดกับพีชดีกว่า
ได้ค่ะ งั้นวันนี้เรามาพูดเรื่องเกี่ยวกับตลาดกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้แพทริกกำลังเลือกซื้อของอยู่ที่ตลาดพอดีเลยค่ะ งั้นเราไปฟังแพทริกคุยกับแม่ค้ากันดีกว่าค่ะ
Conversation. How much is this fish?
It's 20 baht. 3 fish, 50 baht.
Okay, I'll take three.
Yes, sir. Do you want anything else?
How about these carrots?
It's 30 baht for 4 carrots.
Okay, I want 8.
Yes, sir.
How much are they altogether?
It's 110 baht altogether.
Here you are.
90 baht change. Thank you.
แล้ววันนี้กี่จะไปซื้ออะไรบ้างคะ จดไว้หรือยังคะ
ยังเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยจดหลังอธิบายเรื่องนี้ก็ได้ค่ะ
งั้นมาพูดถึงสำนวนต่างๆ ที่ใช้ในการซื้อขายของในตลาดกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากการถามราคานะคะ ตัวอย่างแรก How much is this pork? แปลว่า เนื้อหมูนี้ราคาเท่าไหร่คะ หรือ How much are these cucumbers? หมายถึง แตงกวาเหล่านี้ราคาเท่าไหร่คะ โดยเราสามารถนำประโยคเหล่านี้ไปปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับการสนทนาของเราได้นะคะ โดยการเปลี่ยนคำนามนะคะ เป็น fish หรือ chicken ก็ได้นะคะ ถ้าเราต้องการถามว่ารวมทั้งหมดแล้วราคาเท่าไหร่ เราควรจะถามว่ายังไงคะกี่
เราก็จะถามว่า How much are they altogether? ซึ่งหมายถึงรวมทั้งหมดราคาเท่าไหร่คะ และสำนวนที่เราใช้ตอบราคานะคะ เราก็จะพูดว่า it's 25 baht หมายถึง 25 บาทค่ะ หรือ it's 20 baht for five หมายถึง 5 ลูก 20 บาทค่ะ และสำนวนสุดท้ายนะคะ ที่กีจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับราคาคือ it's 150 baht altogether หมายถึงรวมทั้งหมด 150 บาทค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีสำนวนที่ใช้ในการถามว่า นี่คืออะไร ยกตัวอย่างเช่น What is this fish? หมายถึง นี่คือปลาอะไรคะ อีกฝ่ายนะคะที่ถูกถามก็จะตอบกลับมาว่า It's a catfish หมายถึง มันคือปลาดุกค่ะ หรือถามถึงรสชาติของผลไม้นะคะ หรือว่าขนมที่เราจะซื้อนะคะว่าเป็นอย่างไร เช่น Is this mango sweet? แปลว่ามะม่วงนี้หวานไหมคะ และสำนวนนะคะที่ใช้ตอบคำถามนี้ก็คือ It's quite a sour mango. You can try. หมายถึง มันเป็นมะม่วงที่ค่อนข้างเปรี้ยวค่ะ คุณลองชิมได้นะคะ
เมื่อชิมแล้วถ้าหากอร่อยก็ต้องซื้อใช่ไหมล่ะคะ เราก็จะบอกว่า I want a kilo หมายถึงดิฉันต้องการ 1 กิโลกรัมค่ะ หรือ give me 10 หมายถึงเอาให้ดิฉัน 10 ลูกนะคะ และตามมารยาทที่ดีเมื่อเราซื้อของแม่ค้าก็จะกล่าวขอบคุณค่ะ โดยอาจจะกล่าวตอนที่ทอนเงินให้เราแบบนี้ค่ะ 50 baht change thank you ซึ่งหมายถึงนี่เงินทอน 50 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ก็บ่ายแล้วนะคะ พีชว่าเรารีบไปตลาดกันดีกว่าค่ะ กิ
ค่ะ งั้นวันนี้เราสองคนขอตัวไปซื้อของกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ